เฮ้ย เมื่อวานกูซื้อมอนฮันมาเล่นบ้านบ้านลดราคาพอดี
ไอ้ตื้น
ซื้อมากี่บาท ซื้อมาห้าร้อยเก้าสิบเก้ามันลดจากพันหกกว่าแล้วกูจำราคาไม่ได้แล้ว
เออลดเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่
กูอยากเล่นพอดีเลยเกมเนี่ยไปดิ
เฮ้ย เออกู ติดธุระพอดีโทษทีกูต้องไปช่วยแม่ ทำธุระโทษที
ก็ไปวันอื่นแล้วกัน
ก็เดี๋ยว
ครับ
จบแล้วก็
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จิตราเมื่อวานได้ข่าวว่าไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างสนุกไหม
อาจารย์สนุกมากแม่หนูพาไปแบบไปซื้ออะไรด้วยอ่ะ
มีของฝากไหมเนี่ย
อ๋อไม่มีใครอยู่บ้านหนูเลยค่ะ
ตลอดอ่าสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนาะอาจารย์จะให้เราแบ่งกลุ่มกลุ่มละสามคนจากนั้นแบ่งเสร็จแล้วให้เขียนรายชื่อมาส่งอาจารย์เนาะอ่าลงมือแบ่งกันได้เลย
แต่มึงสามคนอ่ะ เฮ้ย พีโทษว่ะกลุ่มเต็มแล้วอ่ะ
เออพี่ลองไปหากลุ่มอื่นดู
ว่าไงพี่รัก
คือ อาจารย์ครับผมยังไม่มีกลุ่มเลยครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวอาจารย์หาให้ อ่ากลุ่มไหนที่ยังที่มีสมาชิกยังไม่ครบ หนึ่งคนเอาเพื่อนเข้ากลุ่มด้วยหน่อย มีไหม สุดารัตน์ งั้นหนูช่วยเอาพีระเข้ากลุ่มด้วยหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อยนะ พีระ ช่วยงานเพื่อนด้วยถ้าเข้ามาอยู่ในกลุ่มกับเพื่อนแล้วอะ โอเคไหม อ่าแบ่งกลุ่มกันเสร็จแล้วเนาะงั้นเรา ลงไปเรียนกันข้างล่างลงไปทำงานกลุ่มข้างล่างส่วนหัวข้อเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งตอนลงไปรวมกันข้างล่างเนาะอาเชิญ
คือไม่ทำมาแล้วสองเดือนแล้วเนี่ย
จะสามเดือนแล้วอะไรโฮมรูม
อ้าวใช่ผม ไม่ทำ
ถ้ากูทำเงี้ยมันก็
อ่า
คิดไม่ได้ปะ
อืมเพราะว่ามีตัวการ์ตูนด้วยทำตัวทำให้งานดูน่ารัก
เขียนทำใครมาแต่ง
ตัวมาใส่น่ารักน่ารักได้หมดเลย
พีมาโอป้าพี ทำงี้ได้ใช่ปะ พี เฮ้ยพี ไอพี
เฮ้ยมึงจะตะโกนทำไมวะ
อีเพื่อนเขาก็เรียกเองตั้งนานแล้วนะเว้ย
ยังมีอะไร
มึงช่วยทำงานก่อน
เออโอเคแป๊บกูเล่นเกมอยู่
เฮ้ยพีมงานมันส่งในคาบนะเว้ยช่วยเพื่อนทำงานก่อนดี
มึงจะอะไรนักหนาวะกลุ่มมึงมีหลายคนมึงก็มาแบ่งกันทำไปก่อนดิกูเล่นเกมอยู่
ไม่รู้เว้ยพีมึงช่วยทำงานบ้างนี่งานกลุ่มนะเว้ยกูเห็นมึงเล่นเกมมาตั้งนานแล้วถ้ามึงไม่อยากทำอ่ะมึงก็ออกไปเลยคะแนนไม่ต้องเอา
เออ
เฮ้ยมึงใจเย็นดิ พูดแรงไปเปล่าวะไม่หรอกเว้ยมึงที่กูพูดแบบนั้นอ่ะก็เพื่อตัวมึงเว้ยมึงดูดิมันมาไม่ทำอะไรเล่นแต่เกมช่างแม่งเถอะ
ส้มมีอะไรให้อะไรให้เราช่วยไหม
จริงๆงานมันก็จะเสร็จแล้วแหละคงไม่มีอะไรแล้วแหละเพื่อน
แต่เราช่วยตกแต่งก็ได้เราเกรงใจ
งั้นช่วยวาดรูปก็ได้
เฮ้ยมึงเห็นไอพีปะวะ โคตรสงสารแม่งเลยวะพวกไอ้อาร์มมันเอามันไม่เอาแม่งเลยอะ
แต่มันก็ทำตัวมันเองนะเว้ย นิสัยแม่งโคตรเห็นแก่ตัวมึงดูล่าสุดดิที่มันเล่นเกมกับไอ้บอสอะแม่งวิ่งเข้าไปตายเองแท้ๆแต่ดันบอกว่าไอ้บอสไม่ช่วยมัน
อืมแม่งควรจะหัดคิดมากกว่านี้นะเว้ยไม่ใช่ว่า แม่งเอาแต่ใจตัวเองว่ะ
เออแต่ก็ช่างแม่งเถอะ ถ้ามันยังไม่ปรับปรุงตัวนะเว้ยต่อไปอะแม่งคงไม่มีใครคบแล้วแหละ
อืม
ไอ้ฮะตัวไหนนะตัวไหนเมื่อวานเมื่อวานตัวใหม่วิลล่าเบด เฮ้ยวิลล่าเบดเอาลงแรงเหรอนะ
เอามาถ่ายตอนอาจารย์เต้นเนี่ยนะ
ไม่เคยตอบว่า เอาวิลล่าลงแรงเลยนะ
เฮ้ยเท่กูบอกให้ลงได้เท่
วันนี้เขาน่าจะลงไม่ได้
ดาพอแล้ว ดาพอแล้ว
มัดอยู่ไหน
แล้วต่อปะมึงก็ได้นะเว้ยมึงเอาวิลล่าลงแบงก์ก็ได้นะเว้ยเพราะว่ามันก็ลงโอเคนะเว้ยเออได้
เพื่อนเล่นบาสกันไหม
เล่นดิ
มาไปเล่นกัน เขามาเลยเล่นครับ
ส้มส้ม
ฮะ
ไม่กูหมายถึงงาน
ไปสิ
มึงตั้งใจตั้งใจเล่นหน่อยดิ มึงเล่นแย่มไปนั่งเฉยๆไป เฮ้ยมึงใจเย็นดิ เล่นสนุกสนุกปะวะ
อ่ะ เอาไป
ฮัลโหลครับแม่ ครับครับ โอเคครับ
น้องพีทำอะไรอ่ะ
อ๋อทำวิชาคุยอยู่อาจารย์เขาได้ส่งเย็นนี้
อ๋อเออใช่ เออมีอะไรให้เราช่วยก็บอกนะ
ขอบใจนะ
โอเคเราไปแล้ว พี่ เล่นเกมเปล่า
ก็ได้
พี่มานั่งนี่ก็ได้นะ
โอเค
ดา อาจารย์ขอ เขาอยู่กันแค่สามคน ก็มีพี่มีแม่ แม่ของเขาเนี่ยทำงานอยู่กว่าจะกลับก็สามสี่ทุ่ม ส่วนพี่ของเขาอ่ะไม่ค่อยกลับบ้านเพราะว่าติดเพื่อน พี่เขาน่าสงสาร
ฮัลโหลว่าไง วันนี้เป็นไงบ้าง เก่งมากเลย น้องพี่เก่งมากขนาดนี้ อย่างนี้ต้องฉลองแล้ว กินอะไรดีล่ะวันนี้ เดี๋ยวพี่จะซื้อของไปให้กิน กินบอนชอนกันไหม ไม่เป็นไรเอาหน้าถือว่าพี่เลี้ยง เนาะเดี๋ยวพี่ซื้อเข้าไปนะ ยังไงเราก็มีกันอยู่แค่สองคน โอเครักนะ จ้า บาย
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ สุดารัตน์เมื่อวานไปเที่ยวมาเป็นไงมาเป็น
เฮ้ย นักศึกษาเฮ้ยคุยคุยดูดิ
สามสองหนึ่ง action เข้ามาเลย
จำไม่ได้หรอ ไอพี่ถือบทเข้ามาเนี่ย
เป็นไงบ้างวันนี้ เก่งนี่นะ วันนี้อยากกินอะไรดีล่ะ เดี๋ยวพี่ซื้อของเข้าไปกิน เดี๋ยวพี่ซื้อบอนชอนไปให้กิน เอาไหม อ๋อ มาลืมอ่ะ
เออใช่ไหม
เออ
เอ้ยมึงเล่นอะไรของมึงไว้ ทำไมทำไมลืมไอ้เหี้ย
สุดารัตน์ อาจารย์ขอคุยเรื่อง อ่า เดี๋ยวนะเอาใหม่ได้ไหม
หนูยิ้มตลอด